อันดับแรกนะฮะก็ เราใส่เกลือก่อนแล้วกันก็หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชาเนี่ย ต่อมาใช้ ใส่ไปเลยครับผงปรุงผงหมัก ผงปรุงรสน่ะ ผงปรุงรสดีประมาณ ประมาณ สองช้อนชาแต่ที่เห็นนี่จะเป็นแค่ครึ่งช้อนเพราะว่าค่อยๆตักเอา อย่างที่สามก็คือจะเป็น ผงชูรส ผงชูรสนะฮะก็ ใส่ไปหน่อย ประมาณครึ่งช้อนชา ก็ถ้าถ้าใครไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับก็คือใส่เกลือกับพวก กับพวกเอ่อ ผงปรุงรสแล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้ครับ น้ำนะฮะ ประมาณ นิดนึง สามช้อนโต๊ะนะฮะ อ่า ทีนี้เราก็มานวดกันฮะโดยนวดประมาณสัก ห้า ห้าถึงสิบนาทีนะฮะ อ่าเดี๋ยวนวดเลย นวดให้เครื่องเครื่องปรุงเข้ากับเนื้อเวลาย่างจะได้มีกลิ่นหอมนะครับ โอเคครับก็พอเรานวดได้ประมาณสิบถึง ห้าถึงสิบนาทีแล้วเนี่ยเราจะเอาไปแช่เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงนะเพื่อให้ เนื้อมันซึมเข้าไปในน้ำเนี่ยน้ำที่เราหมักเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อแบบ มีสนิทเลยนะฮะแบบสนิทเลยเข้าไปเลยแล้วมันจะทำให้หอมเวลาย่างแล้วก็นุ่มด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่กัน ก็หลังจากที่ จุดเตาได้แล้วนะก็เตรียมย่างได้เลยนะครับผม ก็ถ้าการย่างเนี่ยเราจะมีเทคนิคอยู่ว่า ถ้าเราย่างไฟแรงเนี่ยเราต้องกลับตลอดเวลาแต่ว่าถ้าย่างไฟอ่อนเนี่ยเราก็ค่อยๆกลับเอาก็ได้แบบทิ้งไว้ ข้างละประมาณสิบนาทีหรือห้านาที ถ้าดูแล้วสีเริ่มสีเริ่มเอ่อ ไม่เริ่มหายแดงแล้วก็คือเริ่ม เริ่มจะสุกแล้วแต่จะกลางๆ แต่ถ้าถ้าดำไปหรืออะไรก็คือไหม้นะฮะ พอได้เนื้อมาแล้วก็ทำการแล่ เป็นชิ้นพอดีคำ ขั้นตอนแรกนะฮะเราเอาเอาสิ่งนี้นะฮะที่เป็นน้ำตาลปี๊บใส่ไป
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนชา ต่อไปก็เป็นมะนาวนะครับผม มะนาวลูกหนึ่งใส่ไปเลย อย่างที่สามพริกนะฮะอันนี้พริกป่นนะฮะ เราจะใส่ตามเท่าไหร่ก็ได้ เอาที่ไม่เผ็ดมากคนกินเผ็ดมากก็ใส่ไปหมดเลยแต่ถ้า กินเผ็ดน้อยก็ใส่ไปนิดหนึ่งประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะได้หรือช้อนโต๊ะหนึ่งก็ได้ต้องเป็นสามช้อนโต๊ะนะไม่ใช่สามช้อนชา ทีนี้ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วเอาไว้ทำ เป็นน้ำจิ้มกินคู่กับคอหมูย่าง ก็ประมาณ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลย ต่อไปก็คนก่อนนะฮะ ให้ตัวข้าวคั่วเข้ากัน นี่ฮะ ต่อไปลงท้ายด้วย ต้นหอม ต้นหอมหรือผักชีฝรั่งก็ได้แต่ที่ผมจะใส่ จะเป็นผักชีฝรั่งด้วย แล้วก็ต้นหอมนิดนึงเพื่อให้เพิ่มความหอมของมันของตัวน้ำจิ้ม